ผู้ชายที่นอกใจเนี่ยอยากได้ยินอะไรจากปากคุณ คุณอาจจะคิดว่าเขาเนี่ยสำนึกผิด อยากที่จะอธิบาย อยากที่จะขอโอกาสกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ แต่ความจริงแล้วผู้ชายที่นอกใจเนี่ยรอฟังคำพูดจากปากคุณด้วยเหตุผลลึกๆภายในจิตใต้สำนึกของเขา คุณอาจจะสงสัยนะคะว่าเขาเนี่ยอยากได้ยินอะไรจากปากคุณ อยากให้คุณพูดกับเขาแบบไหนคำตอบที่คุณจะได้ยินในวันนี้นะคะ อาจทำให้คุณเนี่ยตาสว่างไปเลย ผู้ชายที่นอกใจ บางคนเขาไม่รู้สึกผิดค่ะ เขาเนี่ยแค่อยากเอาชนะคุณ เขาอยากได้ยินคุณพูดว่าฉันขาดเธอไม่ได้ เธอคือทุกอย่างของฉันนะ ถ้าเธอไม่อยู่ฉันจะอยู่ได้ยังไง เพราะคำพูดเหล่านี้นะคะ คือคำพูดที่ตอกย้ำความมั่นใจในตัวเขาค่ะ ว่าไม่ว่าเขาจะทำผิดอย่างไร คุณก็ยังอยู่ตรงนี้ นี่คือพฤติกรรมที่ทางจิตวิทยานะคะ เรียกว่า self serving bias ก็คือพฤติกรรมที่คนกระทำผิดเนี่ยให้คุณเนี่ยเป็นฝ่ายรักษาความสัมพันธ์ แม้ว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่ทำลายความสัมพันธ์เองก็ตาม แล้วอะไรคือสิ่งที่เขาเนี่ยไม่คาดหวังว่าจะได้ยินจากคุณ แต่คุณเนี่ยควรที่จะพูดให้เขาได้ยินจากปากของคุณมากที่สุด นั่นก็คือคำพูดที่มาจากความชัดเจนในตัวคุณที่แสดงว่า ฉันไม่ใช่ของตาย ฉันมีทางเลือก ฉันมีคุณค่ามากพอที่จะไม่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ซื่อสัตย์กับฉัน ถ้าเธอเลือกที่จะเดินออกไป ฉันก็ไม่ยื้อคนที่ไม่อยากจะอยู่ ฉันคู่ควรกับความรักที่ไม่ต้องร้องขอ ฉันไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะแข่งกับใคร เพราะฉันรู้ตัวดีว่าฉันเนี่ยมีค่ามากแค่ไหน นี่ไม่ใช่คำพูดที่ใช้เพื่อลงโทษเขาที่นอกใจนะคะ แต่คำพูดนี้เนี่ยมันจะช่วยให้คุณยืนหยัดอยู่ในศักดิ์ศรีของตัวคุณ อย่าพูดในสิ่งที่เขาอยากฟังค่ะ แต่จงพูดในสิ่งที่คุณควรพูด และคำพูดนั้นเนี่ยจะต้องปกป้องศักดิ์ศรีหัวใจของคุณ การพูดแบบนี้ไม่ได้ทำให้คุณเนี่ยเสียเขาไปนะคะ แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นของการดึงเขากลับมาในแบบที่เขาเนี่ยเคารพคุณอย่างแท้จริง หรือปล่อยเขาไปในแบบที่คุณเนี่ยไม่ต้องเจ็บอีกต่อไป และถ้าคุณไม่รู้ว่าจะพูดยังไงให้ดูทรงพลัง พร้อมกับทวงศักดิ์ศรีหัวใจของคุณคืนกลับมา ครูเป็นหนึ่งขอแนะนำอีบุ๊ก Say It Strong เป็นอีบุ๊กที่รวบรวมคำพูดที่ผู้หญิงควรใช้พูดในวันที่ถูกผู้ชายทรยศ พูดอย่างมั่นใจโดยไม่เสียศักดิ์ศรี พร้อมแนวทางฟื้นใจให้คุณกลับมายืนได้อย่างทรงพลังและสง่างามค่ะ หากสนใจเป็นเจ้าของอีบุ๊กเล่มนี้นะคะ พิมพ์สนใจแล้วทักไปที่ LINE @435JSLGP หรือช่องทาง inbox ของเพจครูเป็นหนึ่งได้เลยค่ะ